ทำให้กบมีชีวิตที่ดีขึ้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าตอนที่กบเรียนจบช่วงแรกเลยนะคะกบได้รับงานใหญ่ก็คือไปดูดวงของงานตรุษจีนของจังหวัด สมุทรสาครนะคะเป็นงานใหญ่ซึ่งได้รับเชิญได้ขึ้นเวทีด้วยค่ะได้ได้สัมภาษณ์ขึ้นเวทีซึ่งเป็นงานที่กบตื่นเต้นมากค่ะเป็นงานใหญ่ครั้งแรกด้วยค่ะการเป็นนักพยากรณ์ในศาสตร์ไพ่พรหมยานนะคะทำให้กบมีความเคารพในครูบาอาจารย์ยิ่งขึ้นทำให้กบมั่นใจในการที่จะช่วยเหลือผู้คนสามารถพลิกชีวิตในหลายๆด้านทำให้กบรู้สึกที่แบบได้ช่วยเหลือคนได้มากขึ้นที่เขาเดือดร้อนนะคะแล้วก็ทำให้ทุกคนยอมรับในศาสตร์ไพ่พรหมยานยอมรับในความแม่นยำในของศาสตร์ไพ่พรหมยานค่ะ สวัสดีค่ะชื่อครูกบพรทิพย์พรหมยานพยากรณ์นะคะ
ก่อนที่จะมาเป็นหมอกบเนี่ยว่าทำอาชีพอะไรมาก่อน
ก่อนหน้านี้นะคะครูกบก็คืออทำงานบริษัทประกันวินาศภัยนะคะแล้วก็เป็นคุณครูสอนทำขนมแล้วก็เปิดร้านทำขนมด้วยค่ะ
แล้วทำไมถึงสนใจอยากจะมาเรียนศาสตร์ไพ่พรหมจรรย์หรือว่าทำไมถึงสนใจอยากจะมาดูดวง
ก่อนหน้านี้มีนักเรียนมาเรียนทำขนมนะคะแล้วก็ได้ทราบจากนักเรียนว่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พรหมยานก็เลยเกิดความสนใจที่จะมาเรียนในศาสตร์ไพ่พรหมยานค่ะ
แล้วเรียนไปสองวันเป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศการเรียนรู้สึกดีมากค่ะตื่นตัวตลอดเวลาอาจารย์สอนดีมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าอาจารย์ให้ความรู้ที่ดีมากๆเลยค่ะ
สองวันที่เรามาเรียนเนี่ยเราอยากจะเอาไปเป็นอาชีพเลยไหมหรือ
ตั้งใจที่จะเป็นอาชีพเลยค่ะตั้งใจที่จะทำเป็นอาชีพแล้วก็ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนมีความทุกข์แล้วก็ดูแลครอบครัวของตัวเองด้วยค่ะพอเรียนจบปุ๊บนะคะก็เปิดไพ่ดูดวงเลยค่ะแล้วก็แต่ตอนนี้ได้ส่งการบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นครั้งที่หกแล้วค่ะ เทคนิคการหาลูกดวงของกบนะคะคือกบจะกล้าที่จะเปิดตัวเองว่าเราเนี่ย ได้เรียนจบหลักสูตรพรหมยานพยากรณ์จากอาจารย์โดยตรงนะคะแล้วก็ กล้าที่จะ present ตัวเองผ่านทางสื่อออนไลน์แล้วก็บอกกับทุกๆคนด้วยค่ะแล้วก็เรามีความตั้งใจเรามีครูบาอาจารย์ที่แบบ เป็นครูของเราที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ ดูแลเราเวลาเราเปิดไพ่เราก็มีความมั่นใจ เกินร้อยเลยค่ะที่จะแบบช่วยเหลือทุกคนที่เข้ามาเป็นลูกดวงของเราค่ะ ตอนนี้กบก็ยังทำงานประจำอยู่แล้วก็ยังเป็นครูสอนทำขนมแล้วก็ เป็นนักพยากรณ์ด้วยค่ะทุกงานก็คือเป็นงานประจำของกบหมดเลยการที่เราจะทำงานอะไรสักอย่างเราก็ต้องมีความมั่นใจแล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์เราต้องมองว่าทุกงานของเราคืองานประจำเพราะฉะนั้นเราจะมีความตั้งใจในการทำงานของเราทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่ดูดวงมานะคะรายได้ในการดูดวง ถือว่าดีมากๆเลยค่ะกบได้นำไปทำบุญนำไปใช้ในการช่วยเหลือ ทำบุญช่วยเหลือครอบครัวดูแลครอบครัวแล้วก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นงานที่มีความมั่นคงของกบอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะใจจริงอยากออกจากงานเพื่อที่จะกลับไปดูแลพ่อแม่โดยใช้ศาสตร์ไพ่พรหมยานเนี่ย สร้างอาชีพแล้วก็ดูแลครอบครัวได้มากกว่านี้ค่ะกบอยากให้ทุกคนที่มีความลังเลในเรื่องของการมาเรียนไพ่นะคะให้มีความเชื่อมั่นเลยค่ะเพราะว่าทุกคนสามารถสร้างอาชีพจากไพ่พรหมยานได้แน่นอนค่ะขอแค่เรามีความตั้งใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์จะดูแลเราทุกคนช่วยช่วยเหลือเราทุกคนสำหรับสำหรับลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะก็คือสามารถที่จะมั่นใจมาเรียนได้แล้วก็สามารถพลิกชีวิตได้กับทุกคนเลยค่ะ